จริงอย่าถือคำภาวนาโดยเฉพาะ เพราะจิตของเรามีอารมณ์สองอย่างบางวันต้องบางโอกาสต้องการคิด บางโอกาสต้องการหยุด เวลาที่มันต้องการคิดเราบังคับให้หยุดคือรู้ลมหายใจเขาออกกับคำภาวนานี่มันจะไม่อยู่ เมื่อเกิดถ้าเกิดการฝืนกันจะมีการกลุ้มเกิดความฟุ้งซ่าน ต้องปล่อยให้มันคิด ถ้ามันจะคิดเราคิดเรื่องอะไรคิดเรื่องเบาๆก่อน อันดับแรกพระโสดาบันท่านทำยังไง ท่านเคารพพระพุทธเจ้าท่านเคารพพระธรรมท่านเคารพพระอริยสงฆ์ท่านมีศีลบริสุทธิ์เราเราจะทำแบบนี้ เราจะทำแบบท่านจะลืมบ้างเผลอบ้างเป็นของธรรมดาขณะใดที่ทรงศีลได้ขณะนั้นเราชนะ เวลาไหนที่เราเผลอละเมิดศีลไปบ้างเราถือว่าแพ้แพ้บ้างชนะบ้างไม่ช้าเราชนะตลอด ถ้าบางวันเราต้องการพิจารณาแบบนี้ แต่จิตมันต้องการหยุด คืนพิจารณามันก็กลุ้มอีก ต้องให้มันให้มันหยุดมันต้องการรู้ลมหายใจเข้าใจออกก็ให้มันรู้ ขณะที่เราพิจารณาตอนนี้พูดเมื่อกี้นี้จิตก็ว่างจากกิเลส ถ้าจิตไม่ต้องการคิดจิตต้องการต้องการรู้ลมเข้าลมออกต้องการภาวนา ขณะที่รู้ลมเข้าลมออกขณะที่รู้ภาวนาเวลานั้นจิตก็ว่างจากกิเลสพระพุทธเจ้าต้องการจิตว่างจากกิเลส เป็นการปฏิบัติของบรรดาแต่พุทธบริษัทอย่าฝืนอารมณ์ และอย่าทรงใจให้เครียด สมมติว่าเราใช้เวลายี่สิบนาที ยี่สิบนาทีนี้จิตเราวุ่นวายบังเอิญมันทรงตัวได้จริงสองนาทีควรจะพอใจ เราถือว่ารู้คำภาวนาก็ดีรู้ลมหายใจเขาออกก็ดีรู้ภาวนาก็ดีแค่สองนาที เวลานั้นไม่มีอารมณ์อื่นควรเวลานั้นถือว่าเราชนะกิเลส ถ้าเราชนะกิเลสเวลาครั้งละสองนาทีต่อวาระ ถ้ามาสิบวันก็ยี่สิบนาทีใช่ไหม สามสิบวันก็หกสิบนาที ความดีที่เราทำไว้มันจะไม่ถอยหลังจะสะสมหรือมันจะสะสมตัวเอง และก็จงอย่าลืมว่าเวลาที่ทำกรรมฐานอย่าสนใจเรื่องฌาน ถ้าคิดว่าเราต้องการชั้นต้องการฌานนั้นต้องการฌานนี้ไปถามพระอรหันต์นั่นเถอะ ท่านบอกเลยว่าพวกนี้ไม่เป็นเรื่องเละเทะไม่ได้อะไรเลย ถ้าจิตยังต้องการคำว่าฌานอยู่ ถ้าหลงในฌานเมาในฌานจะไม่ได้อะไรจิตจะกลุ้ม ต้องพอใจในความสุขที่เรามีขณะที่ปฏิบัติ เออใครไปจีบพระอรหันต์ก็ถามท่านบ้างนั่งนะ ถามว่าฉันพูดถูกไหม ถ้าท่านบอกว่าไอ้เถรนั่นมันพูดไม่ถูกฉันก็ยอมรับว่าพูดผิด ถ้าท่านเฉยๆรับโดยดุษณีภาพฉันพูดถูกก็ไม่ค้านเออไปถามมันที่จอมอรหันต์นั่นใช่ไหม เออนั่งหน้าอยู่นะ ถามเลยยัง ถามเลยนะพูดผิดไหม นี่ข้าลูกศิษย์หลวงปู่ตื้อนะ หลวงปู่ตื้อพูดแบบนี้ ก็ลงความเวลาก็หมดไปสามสิบนาที ตอนนี้ย้อนอีกนิดหนึ่งท่านผู้มาใหม่ ถ้าใหม่จริงๆไม่เคยปฏิบัติเลย พอเขาบอกว่าเริ่มปฏิบัติได้ ให้ใช้จิตรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่หายใจออกแล้วก็ภาวนาตาม หายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธ เอาข้อนี้ก็ได้นะ หรือว่าถ้าไม่พอใจในการภาวนาก็คิดว่าพระโสดาบันท่านมีอารมณ์แบบไหน พระโสดาบันท่านยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า ก็คิดถึงว่าพระพุทธเจ้าควรนับถือไหม ควรนับถือแล้วก็ยอมรับพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์เป็นปัจจัยให้เกิดความสุขจริงไหมถ้าจริงเรายอมรับ พระอริยสงฆ์ผู้นำเขาทำคำสั่งสอนพระพุทธเจ้ามาเราควรยอมรับนับถือไหม ถ้ายอมรับนับถือแล้วควรรับแล้วสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ดีไหมถ้าดีเราควรยอมรับ จิตใจใคร่ครวญก็คิดว่าแล้วคิดต่อไปว่าศีลห้าของเรามีอะไรบกพร่องบ้าง ถ้าส่วนไหนบกพร่องเราจะไม่ยอมให้บกพร่องต่อไป แต่บางวันมันอาจจะลืมลืมก็ช่างมัน วันหลังก็ตั้งใจต่อสู้กันใหม่ ใคร่ครวญไปแบบนี้ก็ใช้ได้โดยที่ไม่พิจารณานะ ในความจริงได้คิดอย่างนี้ได้เป็นปกติอาตมาคิดว่าดีกว่าภาวนา คือเริ่มปั๊บยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ควบคุมกำลังใจไว้อยู่ในศีล และพิจารณาว่าสิ่งของเราบกพร่องข้อไหนบ้างเราจะไม่ยอมละเมิด คิดต่อไปนิดใช้ปัญญาพระอรหันต์ ว่าการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเป็นทุกข์เราไม่ต้องการ เป็นเทวดาหรือเป็นพรหมเป็นทุกข์เรามันเป็นสุขจริงแต่ไม่นานเราไม่ต้องการต้องการจุดเดียวคือนิพพาน วนไปวนมาแบบนี้จะดีมาก ไอ้เนี่ยฉันโง่มาแล้วนะจะไม่ยอมให้พวกนี้โง่ตาม ตอนนี้ไป มีกำลังใจเข้มแข็งพระพุทธเจ้าท่านยืนยัน ใช่ ทุกคนมีกำลังใจได้ความดีเข้มแข็งมากและมีผล แต่อย่าลืมว่าเพราะกรรมมันมาเป็นคราวๆเป็นตอนๆนั่นต้องระวัง ไม่ใช่ทำคราวเดียวแล้วก็หมดไป ไอ้นี่แต่บอก ไอ้ตัวนั้นออกไปตัวนี้ก็เข้ามานี่ต้องระวังตรงนี้มาใหม่
ครับ
ที่นี่เขาเลิกลอกคราบแล้วพวกคุณ มาไม่มาเปล่าคราบมันด้วย
ยังเป็นห่วงอยู่
เพราะอะไรล่ะยังคงคราบ
ห่วงคราบอยู่
ยังมีคราบก็ยังดีนะ
ครับ
แต่ว่าอะไรกำลังของคนมีใจเข้มแข็งดีมาก การรับเคราะห์มีผล แต่ต้องระมัดระวัง
อะไรครับ
กรรมเก่าออกไปกรรมใหม่เข้ามา
อ้าวไม่ไม่ยันกันอยู่เหรอครับ
ก็ยันกันสิไม่ค่อยยันไม่ไม่ยอมหยุด นั่นหมายความว่ากฎของกรรมใช่ไหม
ครับ
ที่ทำให้เราเป็นทุกข์ ไอ้ตัวเก่ามันก็ไปแล้วตัวใหม่มาเพราะเราทำอะไรไว้บ้างกี่วาระกี่สมัยใช่ไหม
ครับ
อย่างฉันเนี่ยตั้งแต่อายุเท่าไหร่ยี่สิบเจ็ด หลังจากยี่สิบเจ็ดมาแล้ว ก็เป็นคนที่มีความสุขที่สุด คือป่วยทุกวัน
อ้าวพี่โตพี่ตัง
ทำไม
นึกว่าจะดีขึ้น
นั่นดีมาก
ดีไงกันหลวงพ่อครับ
เพราะป่วยจึงเห็นทุกข์เป็นอริยสัจ
อ๋อ
นั่นแน่เห็นไหม
โอ้อย่างนี้ก็ขอนิมนต์ป่วยต่อไปเลยครับ
ไม่ใช่ ไม่นิมนต์ก็ป่วย
โอ้โห
อันนี้เป็นความจริงนะป่วยเรื่อยมา
กราบ อ๋อ
เพราะอะไรเพราะอายุไขแค่ยี่สิบเจ็ด
อ๋อ
อายุมันจะไขก็แค่ยี่สิบเจ็ด
อายุจริงๆแค่นั้นเองเหรอครับ
อายุอายุจริงๆอายุปลอมแค่นั้น
โอ้โห
แล้วก็เมื่อทราบจากพระปานนายกที่อ่านแล้วท่านบอกให้ต่อก็ไม่ต่อ หลังจากนั้นมามันก็ป่วยตลอดกาล
กราบ
วันไหนไม่ป่วยวันนั้นผิดปกติ
โอ้
ถ้าถามวันนี้ปกติบอกปกตินั่นคือป่วย
โอ้โห
ก็เลยป่วยเป็นสุข
ปวดที่สุด
ป่วยไปไอจินก็เป็นสุขแล้วที่
ครับ
เอามีอะไรคุยบ้าง
กราบเรียน ถามหลวงพ่อว่า ลูกปฏิบัติอย่างนี้ถูกต้องหรือไม่ สวดมนต์แล้วนั่งสมาธิปลงสังขาร แล้วก็ขึ้นไปไหว้พระจุฬามณีกราบพ่อแม่แล้วก็ ลงมาทำจิตให้สบาย สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาทีทุกวัน เพื่อหวังที่จะฝึกฌานสี่ อยากเรียนถามหลวงพ่อว่าการนั่งสมาธิอย่างนี้จะมีโอกาสถึงฌานสี่หรือไม่เจ้าคะ
ไม่ถึงแน่
อ้าว โอ้
ไม่มีทางได้ถึงแน่
เอ๊ะเป็นเป็นเพราะอะไรหลวงพ่อครับ
ก็ไอ้คนมันไม่รู้จักฌานสี่ ไอ้การออกไปจากตัวถึงจุฬามณีนะฌานสี่ก็คุมอยู่แล้ว ก็ไปเห็นควายเป็นหมาให้หมาให้ควายรู้จักได้ยังไง
อ๋อ อ๋อ
โอ้
อ๋อที่ออกไปเนี่ยสี่แล้วเหรอครับ
ไม่นึกเลยว่าไอ้คนอยุธยาเก่ามันจะโง่ขนาด
โอ้ โดยตัง
นี่อย่าไปคิดเรื่องฌานมันจะหลงผิดหลงถูก
ลาบครับ
จะตัดความดี
อ๋อ
เอาแค่ไปได้มีอารมณ์ผ่องใสไหมใช่ไหม
ลาบครับ
ถ้าไปคิดว่าต้องได้ฌานนั้นฌานนี้เนี่ยมันจะพังนั่นเนี่ย
อ๋อ
จิตก็จะวุ่นวายเป็นอุทธัจจะกุจจานิวรณ์ตัวที่สี่เข้าครอบงำเพราะจิตเนี่ยถ้าไม่เป็นฌานสี่มันออกไปจากตัวไม่ได้
ลาบครับ ลาบครับ
ใช่ไหม
ครับ